เคยไหมคะ เดินอยู่ดีๆ แล้วขาเกร็งขึ้นมาทันที เจ็บจี๊ดต้องหยุดยืนหรือจับอะไรพยุงตัว ตะคริวในผู้สูงอายุไม่ได้เกิดจากขาดน้ำอย่างเดียวค่ะ แต่เกี่ยวข้องกับ สาม ระบบสำคัญของร่างกาย อย่างแรก กล้ามเนื้อและเส้นประสาททำงานไม่สมดุล เมื่ออายุมากขึ้น การส่งสัญญาณจากสมองไปกล้ามเนื้อจะช้าลง ถ้าเดินนานหรือเดินบนพื้นไม่สม่ำเสมอ กล้ามเนื้อจะเกร็งตัวง่ายค่ะ อย่างที่สอง การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงน่องและเท้าลดลง โดยเฉพาะคนที่ยืนนาน นั่งนาน หรือใส่รองเท้าไม่พอดี เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่พอ ตะคริวจะเกิดขึ้นทันที อย่างที่สาม แร่ธาตุบางชนิดลดลงตามวัย เช่น แมกนีเซียม โพแทสเซียม ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวได้ยากกว่าปกติค่ะ ถ้าเริ่มเป็นตะคริวง่าย ลองดูตัวเองแบบนี้นะคะ ก่อนเดินขยับข้อเท้า หมุนปลายเท้าเบาๆ แค่ สามสิบ วินาที ช่วยปลุกกล้ามเนื้อให้พร้อมทำงาน ระหว่างเดินก้าวสั้นลงแต่สม่ำเสมอ ไม่เร่ง ไม่ฝืน ช่วยให้กล้ามเนื้อไม่เกร็งฉับพลันค่ะ ถ้าเริ่มตึง หยุดยืดน่องทันที ยืดช้าๆ หายใจยาว กล้ามเนื้อจะค่อยๆ คลายตัวค่ะ และที่หลายคนมองข้าม การดูแลฝ่าเท้าและน่องให้อุ่น ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดตะคริวได้ชัดเจนมากค่ะ ตะคริวไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะอาจทำให้ล้มได้โดยไม่ทันตั้งตัว ดูแลตั้งแต่วันนี้ ร่างกายจะตอบสนองเราได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ สูงวัยแต่หัวใจยังไฟลุกค่ะ